Baby ฉันรู้ว่าเธอยังเจ็บจากคนคนนั้น ไม่กล้ารักเพราะกลัวความหลัง เจ็บซ้ำๆมันคอยตอกย้ำ ไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ฉัน คนที่จะทำร้ายเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้า สี่สิบห้า นาที วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เฮียหวังพารวย จากช่อง YouTube เฮียหวังพารวยนะครับ วันนี้เฮียหวังจะพาไปวิเคราะห์สกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกคู่ไหน มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การรับชมรับฟังการวิเคราะห์สกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกเฮียหวังขอฝากด้วยนะครับ กลุ่มดีๆนะครับ กลุ่ม สี่สิบห้า นาทีโอเวอร์นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ นะครับ ท่านจะได้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อวานนี้เฮียหวังก็ให้ทีเด็ดไปนะครับ ก็บวกกันไปเช่นเคยนะครับ เหมือนทุกๆวันนะครับ ที่เฮียหวังให้ ไม่เคยทำให้มิตรรักแฟนๆผิดหวังกันนะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม อย่าลืมนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แจ้งแอดมินเพจบอกว่ามาจากช่อง YouTube ของช่องเฮียหวังพารวยนะครับ ท่านจะได้เข้ากลุ่มฟรี ภายในกลุ่ม จะมีพี่เสือ คอยให้คำแนะนำ คอยให้ทัศนะฟุตบอลนะครับ คู่ที่ทำการแข่งขันคู่ วี ไอ พี ของพี่เสือวันหนึ่งก็เป็นสิบสิบคู่เลยนะครับ วันหนึ่งก็เป็นสิบสิบคู่ พาท่านบวก พาท่านทำรายได้ อย่างดีเลยนะครับ อย่างดีเลย มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้เฮียหวังจะพาไปคู่ของกันโชซิลิอาอิตาลีเลยครับ คู่โตริโนพบซัสซาโอโลนะครับ โตริโนพบซัสโซโลแผนการเล่นนะครับ แผนการเล่นของทั้งสองทีมนะครับ โตริโนเจ้าบ้านมาในระบบ สาม ห้า สอง ส่วนซัสโซโลมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ โตริโนหนีตกชั้นนะครับ โตริโนหนีตกชั้น วันนี้ต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากเลยหากพวกเขาพลาดสามคะแนนมีโอกาสที่จะตกชั้นสูงนะครับ เพื่อความอยู่รอดของเขาในวันนี้นะครับ โตริโน่เจ้าบ้านไม่มีอะไรจะเสียนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียต้องเปิดหน้าแรก เพื่อเก็บสามคะแนนให้ได้สถานเดียวนะครับ เพื่อเก็บคะแนนให้ได้สาม สามคะแนนสถานเดียว ผลงานที่ผ่านมานะครับ ผลงานที่ผ่านมาโตริโน่กับซัสซูโอโลนะครับ ผลงานที่ผ่านมา โตริโน่นะครับ เจ้าบ้านนะครับแข่งทั้งหมดมาแล้วยี่สิบห้านัด ชนะสามเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ด ทำได้ สามสิบหกประตูเสียสี่สิบเจ็ดประตูมียี่สิบแต้มรั้งอันดับสิบแปดของตารางนะครับรั้งอันดับสิบแปดของตาราง ส่วนซัสซูโอโลนะครับช่วงเปิดฤดูกาลฟอร์มดีมากๆเลยนะครับแต่ช่วงหลังๆมาฟอร์มก็เริ่มออกทะเลนะครับฟอร์มก็เริ่มออกทะเลฟอร์มปัจจุบันนะครับแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้เจ็ด ทำได้สี่สิบสามประตูเสียสิบเอ็ดประตู มีสามสิบเก้าแต้มรั้งอันดับที่แปดนะครับ ซัสซูโอโลตอนนี้ลอยตัวแล้วนะครับลอยตัวแล้วนะครับชิวๆเลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านโตริโน่ วันนี้ต้องสามคะแนนสถานเดียวนะครับต้องสามคะแนนสถานเดียว ทีนี้ ไปดูผลงานการพบกันนะครับผลงานการพบกันของทั้งสองทีม สิบเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับสิบเกมหลังสุดในทุกรายการ เป็นโตริโน่ชนะสี่เสมอสี่แพ้สองนะครับ ออกสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกแปดเกมนะครับ ออกสกอร์สูงสองลูก ในเก้าสิบนาทีเก้าเกมนะครับถือว่าเกม การพบกันของทั้งสองทีมนี้ ค่อนข้างที่จะมีประตูสองลูกขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสองลูกขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผลงาน โดยรวมของโตริโน่นะครับสิบเกมหลังสุดในทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหกแพ้ไปสามนะครับเสียประตูในเกือบๆในทุกๆเกมเลยนะครับเสียประตูเกือบทุกๆเกมเลย ถือว่า ผลงานไม่สู้ดีนะครับส่วนโซโล่นะครับ ชนะสองเสมอสี่แพ้ไปสี่นะครับ ถือว่าเกมรุกก็พอใช้ได้นะครับเกมรุกก็พอใช้ได้ไปวัดไปวาได้นะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมาย เกมนี้ อาจจะบุกมา ยิงใส่เจ้าบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับไปดูตารางคะแนนกันบ้าง เอาไปดูราคานะครับ เรทราคา เกมคู่นี้นะครับเกมคู่นี้ราคาเปิดออกมาให้ เสมอกันนะครับจ่ายให้เจ้าบ้าน หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง จ่ายให้ทีมเยือน หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ปัจจุบันราคาไหลขยับนิดหน่อยนะครับขยับนิดหน่อยจ่ายให้ฝั่งเจ้าบ้าน หนึ่งจุดแปดแปด จ่ายให้ฝั่งทีมเยือน สองจุดศูนย์ห้า นะครับ เกมคู่นี้เปิดเสมอนะครับเกมเสมอบอลเสมอนะครับ สกอร์สูงต่ำนะครับสกอร์สูงต่ำเต็มเกมนะครับสกอร์สูงต่ำเต็มเกมเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จ่ายให้ฝั่งสูง หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับจ่ายให้ฝั่งสูง หนึ่งจุดเก้าสี่ จ่ายให้ฝั่งต่ำ หนึ่งจุดเก้าหก ปัจจุบันราคาก็ขยับนิดหน่อยนะครับราคาขยับนิดหน่อย จ่ายให้ฝั่งสูง สองจุดศูนย์สี่ จ่ายให้ฝั่งต่ำ หนึ่งจุดแปดหก เกมเปิดมาและลักษณะนี้ เจ้ามองว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับ ค่อนข้างที่จะอึดอัด อาจจะเป็นเกมที่เล่นรัดกุม กันทั้งสองฝ่ายนะครับ เจ้าบ้านเองก็คงไม่อยากจะเสียประตูนะครับ ค่อนข้างที่จะรัดกุม แต่ก็ต้องการสามคะแนนเช่นเดียวกัน เกมเกมนี้ จากราคาสูงที่เปิดมาเจ้ามองว่าเกมเกมนี้อาจจะมีแค่สองลูกนะครับ อาจจะมีแค่สองลูกใน เก้าสิบ นาที ไปดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพู ราคาพูนะครับ เปิดมานะครับ ให้เจ้าบ้าน โตริโนชนะจ่ายที่ สองจุดหกศูนย์ ให้เสมอการจ่ายที่ สามจุดสองห้า และให้ซัสซูโอโลชนะจ่ายที่ สองจุดเจ็ดห้า ปัจจุบันราคาไหลขึ้นนะครับ ปัจจุบันราคาไหลขึ้น จ่ายให้ โตริโนชนะ สองจุดห้าศูนย์ แล้วก็เสมอกันจ่ายที่ สามจุดห้าศูนย์ จ่ายให้ฝั่งทีมเยือนซัสซูโอโลชนะ สองจุดเจ็ดห้า จากราคาพูเสมอ ไหลขึ้นแบบนี้เกมนี้ค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับว่า จะจบ แบบไม่เสมอกันนะครับ จะจบแบบไม่เสมอกัน เพราะว่าราคาพูเสมอไหลขึ้นสูงแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเอานะครับว่า เกมจะออกมาแบบไหนรูปแบบเกม จะเป็นฝั่งไหนที่ทำประตูได้นะครับ ไปดูการคาดการณ์สกอร์นะครับ ไปดูการคาดการณ์สกอร์ของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศคาดการณ์สกอร์ การคาดการณ์สกอร์ของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ปัจจุบันนะครับเขาเปิดให้ โตริโนชนะจ่ายที่ สองจุดห้าศูนย์ เสมอกันจ่ายที่ สามจุดห้าศูนย์ และซัสโซโลชนะ จ่ายที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ การคาดการณ์ ทีมการคาดการณ์สกอร์นะครับ จาก จากตารางนี้นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศเขามองว่าเกมนี้นะครับ น่าจะจบกันที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ น่าจะจบกันที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะอัตราจ่าย หนึ่งหนึ่ง นี้ต่ำสุดนะครับ อัตราจ่ายต่ำสุด คาดการณ์นะครับ อันนี้เป็นราคาคาดการณ์ ไปดู การคาดการณ์สกอร์โอกาสประตูนะครับ การคาดการณ์ประตู จากเกมนี้นะครับ จากเกมนี้ เว็บไซต์ต่างประเทศเขามองว่าเกมนี้ มีโอกาสที่จะ มากกว่า สองจุดห้า ลูกจ่ายที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่ำกว่า สองจุดห้า ลูกจ่ายที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ จากราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่อ่อนมากๆนะครับ เป็นราคาที่อ่อนมากๆนะครับ คาดการณ์ว่าเกมนี้ อาจจะมีแค่สองลูกเลยนะครับ อาจจะมีแค่สองลูกเลย ทำไมเฮียหวังถึงหยิบหยิบบอลคู่นี้ มาให้พิจารณานะครับ เนื่องจากว่า เฮียหวังมองว่า เจ้าบ้านโตริโน่เนี่ย เป็นทีมหนีตกชั้นต้องการสามคะแนน ต้องการสามคะแนน เกมของฝั่งเจ้าบ้านเนี่ย ต้องเปิดเกมบุกใส่ซัสโซโลอย่างไม่มีทางเลือกเลยนะครับ อย่างไม่มีทางเลือกเลย ไปดูการคาดการณ์สกอร์นะครับ การคาดการณ์สกอร์ เก้าสิบ นาทีเนี่ย เว็บไซต์ต่างประเทศคาดการณ์ว่าเกมนี้จะมี สองถึงสาม ลูกนะครับ จะมี สองถึงสาม ลูกจากราคาที่เปิดมาทั้งสามอันนะครับ เขาจ่ายให้ สอง หรือ สาม ลูกจ่ายที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถือว่าเป็นราคาจ่ายที่น้อยกว่านะครับ พอไปดูราคาต่ำกว่า สอง ลูกเขาจ่ายที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นราคาที่จ่ายสูงกว่า ก็คาดการณ์กันแล้วนะครับว่าเกมนี้ต้องมี สอง หรือ สาม ลูก ก็เป็นการ ทำให้เรามั่นใจได้เลยนะครับว่าเกมนี้มีโอกาส ใน เก้าสิบ นาทีที่จะมี สอง ประตูเกิดขึ้นนะครับ ไปดูราคาหน้าเว็บไซต์กันบ้างนะครับ ราคาหน้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาหน้าเว็บไซต์ เปิดให้โตริโน่ ต่อเสมอนะครับ จ่ายให้ฝั่ง โตริโน่ หนึ่งจุดแปดห้า จ่ายให้ฝั่งซัตซูโอโล สองจุดศูนย์ห้า ราคาเปิดราคาสกอร์สูงเปิดวันที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จ่ายให้ฝั่งสูง สองจุดศูนย์แปด จ่ายให้ฝั่งต่ำ หนึ่งจุดแปดสี่ ราคาพูนะครับ จ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หก สองจุดหกหนึ่ง จ่ายให้ทีมเยือนชนะ สองจุดเจ็ดศูนย์ และราคาพูจ่ายให้ทีมทั้งสองทีมเสมอกันที่ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ ไปดูราคาในครึ่งเวลาแรกนะครับ ราคาในครึ่งเวลาแรก ราคาบอกว่าจ่ายสูงหนึ่งลูกที่ หนึ่งจุดแปดสาม ก็ถือว่าเป็นราคาที่สวยงามอยู่นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สวยงาม ซึ่งในครึ่งเวลาแรกโอกาสที่จะเกิดประตูหนึ่งลูก มีอย่างแน่นอนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดประตูหนึ่งลูกอย่างแน่นอนจากราคาหนึ่งลูกจ่ายที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ อ่ะเกมนี้ ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ เกมนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อย เพราะว่าที่เฮียหวังหยิบ หยิบเกมคู่นี้มาเนี่ย หยิบเกมคู่นี้มา ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัด พอสมควรนะครับ ค่อนข้างที่จะอึดอัดอยู่พอสมควร แต่เฮียหวังก็มั่นใจว่าใน เก้าสิบ นาทีจะมี สอง ประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ชอบ ในคู่นี้อยากจะเชียร์ก็ตามเชียร์ได้นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วไม่ชอบ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ก็ขอให้เลื่อนผ่านได้เลย สำหรับเฮียหวังก็ ขอจบการวิเคราะห์สกอร์ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่าสำหรับเฮียหวังก็ไม่มีอะไรมาก เช่นเคยนะครับ ฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุทางฟุตบอลเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองใบแดงนะครับ กรณีอย่างคู่เมื่อคืนนี้ครับ ใบแดงก็ กว่าจะยิงกันได้ก็ท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบ กว่าเลยนะครับ เป็นตัวอย่างเห็นให้ให้เห็นหลายคู่แล้วนะครับ ให้เห็นหลายคู่แล้ว อุบัติเหตุทางฟุตบอลเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ แล้วก็ ขอให้ โชคดี เฮียหวังลาไปก่อน สวัสดีครับ